สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่กุ้ง เอ็ม จี เอลิสาขารังสิตนะคะ วันนี้พี่กุ้งก็พามาพบกับรถยนต์ เอ็ม จี สี่ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม จี สี่ วี Long Range นะคะ ตัวนี้นะคะวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเลย เรามาพร้อมกับราคาใหม่ ซึ่งราคาตัวนี้ผลิตในประเทศไทยอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูในส่วนของโปรโมชั่นที่เราจะให้ลูกค้านะคะ ตัวนี้เราจะฟรีชุดแต่งรอบคันให้เลยนะคะ พร้อมกับประตูท้ายไฟฟ้านะคะ ที่พี่กุ้งจะแถมให้พร้อมกิฟต์เซนเซอร์ ประตูท้ายไฟฟ้าว้าวๆออกรถวันนี้กับพี่กุ้งนะคะ รับไปเลยโปรฟรีดาวน์ฟังไม่ผิดนะคะ โปรฟรีดาวน์นะคะ ออกรถวันนี้ฟรีดาวน์แถมชุดแต่งรอบคันประตูท้ายไฟฟ้า จัดหนักจัดเต็มโปร เอ็ม จี พี่กุ้ง เอ็ม จี เอลิสาขารังสิตค่ะ โทรเลย โทรเลย ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด สี่ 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 เก้า บ๊ายบาย